เอ็นดู ไม่กลัวเลยอะ <laughs> ไม่กลัวเลยอะน่ารักมาก ค่ะ โอ้ยพามาเดินนี่เอาดูเพื่อนเขาสิโอ้โหย โอ้ยน่ารักเอาอันนี้แม่เขาเหรอคะ เอาเหรอ เอาเป็นพ่อเหรอคะเอาตายแล้วเอ็นดู เป็นพ่อพันธุ์อ๋อไหนดูพ่อพันธุ์ อ๋อคนละคอกกัน อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวพาลูกมาสิค่ะ โอ้ยตายละอันนี้อันนี้ที่แจ๊สนะคะห้างเจสห้างเจสตอนนี้เอ็นดู แล้วมันจะตัวโตเท่าอันนี้คือตัวสูงสุดเลยใช่ไหมคะเท่านี้ ค่ะ อ๋อ โอ้น่ารัก อุ้ยตาเอ็นดู อุ้ยเดี๋ยวพาลูกสาวมา อืมพี่เต่า น่ารักจังอ๋อตายแล้วเอ็นดู อือหือสองตัวนี่จุดขายเลยนะคะเอ็นดูดูเห็นไหมเห็นเราเดี๋ยวเดินมาแล้วค่ะมาแล้วโอ้เอ็นดูที่สุดน่ารักอืมมันเขี้ยว อันนี้กี่เดือนคะเนี่ย กี่เดือนนะ ยังไม่ถึงสองเดือนกว่าโอ้ย น่ารัก ยังไม่ถึงสองเนาะ ไม่ใช่สามค่ะ <laughs> โอเค โอ้น่ารัก อืมกระต่ายรอกินหม่ำๆอือหือ น่ารักน่ารัก อ่ะนมไก่นมไก่ อุ้ยไก่สีขาว จัดถึงเมื่อไหร่คะคุณพี่ อืม โอ้น่ารัก แมวแมว เอ็นดู น่ารักน่ารัก น่ารักจัง โอ้ใครสนใจมาดูเลยนะคะช่วงนี้นะคะที่ห้างเจส ตรงศรีนครินทร์นะคะ โอ้ยเอ็นดูอุ๊ยตัวหลับ <laughs> หลับปุ๋ยเลยตัวนี้อยากหลับ อืม อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอะคะตัวเนี้ย คุณพี่อันนี้อะไรตัวอะไรอะ อ๋อหนูฮิปโปอุ๊ยตายโอ้ my god อ๋อตายอ๋อเป็นสัตว์ต่างประเทศ น่ารักมากเลยหนูเข้ามาลูก
ได้ไหม
เอ็นดูอันหนูหนูนั่งลงทีเดียวเดี๋ยวเขาจะตามไปเขาจะไปหาหนู
แล้วเขาจะไปหาอัญญาแล้วดู
เขาจะไปหาเห็นไหมคะแสนรู้ <laughs> น่ารัก
นี่ไงมาหาอัญญาแล้ ว ดูดิ นี่อัญญามาทางนี้กันตอนนี้
เอ็นดูมาก
<laughs> นี่แม่อยู่นี่ไง มานี่มาดูเร็ว
เออ <laughs> น่ารักมากเลย
มาดูปลาเร็วมาดูปลา
ป้อนอาหารน้องได้นะคะ
ไปเร็ว